โอเคนะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung นะครับต่อกับ Metal Gear Solid จาก part ที่แล้วใช่ไหมที่เราเห็น Easter egg ไปแล้วไหมเจ๋งไหม โว้แม่งเจ๋งมากอ่ะเจอลูกเจอพ่อหมดอ่ะ ผมจะจับหนูเจอรี่เจอรี่อย่าหนีสิเจอรี่ เจอรี่แม่งหนีว่ะ จะเอาเจอรี่มากินให้ได้ ไม่เป็นไรแม่งให้ให้ของมากินก็ได้ครับตอนนี้เริ่มหิวแล้วเรากินหน่อย โอเคฮะเรามาดูวิโอ้เนื้อเจไม่เนื้อจระเข้ด้วย รสชาติแย่เนื้อแวมไพร์ไม่รู้รสชาติไอ้เนื้อไม่ใช่เนื้อเออเนื้อแวมไพร์เนื้อค้างคาว กินจระเข้อะไรกัน โอเคฮะซึ่งวิธีนี้ก็มีหลายที่บอกมีหลายวิธีคือไอ้รหัสที่เราเห็นที่ว่าครับ ก็ได้เปิดประตูหนีไปก็ได้หรือจะอะไรนะหนีไปโดยการแกล้งตายก็ได้เออหรือจะอะไรกันเยอะแยะครับท่านผู้ชม ผมใช้วิธีนี้ผมผมชอบมากวิธีนี้ก็คือ นี่ครับ จึ๊บ แล้วเออเดี๋ยวจะไม่รักษาเนี่ยเอาออกก่อนเออ นะฮะวิธีก็คือปุ๊บแล้วเราเข้าหน้านี้ฮะแล้วก็หมุนหมุนอล็อกไม่ใช่อล็อกขวาครับหมุน หมุนเงี้ยหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาวิ่งสะบัดไปซ้ายขวา สักพักครับโอเคฮะเราคงพอจะเออเออฮะแล้วกดออกไป หมุนไหม อ้วกแตกเลยทีเดียว
Um, what's wrong? Are you okay?
<laughs> อ้วกครับ ผมอ้วกครับพี่
Jeez, did you throw up?
แล้วก็ อืมอืมอืมเอาไป อืมเอาไป โถแม่งหนาวะเออกำลังจะหนีอยู่ เดี๋ยวฟังฮะ
Did you manage to escape?
หนีหรือยัง
Yeah, I'm out.
ใช่ออกมาแล้ว
Be careful. In your present state, you're practically naked.
ระวังด้วย ตอนนี้นายอยู่ใน ชุดเนคเค็ด
You don't have a single decent weapon, and you'll never survive in a battle.
อาวุธก็ ไม่มีมา
Take some time and pull yourself together.
ระวังตัวด้วยอ่ะ
Eva says she's recovered your equipment, so rendezvous with her as soon as possible to get your gear back.
อีวาจะบอก บอกแล้วว่าให้ไปเอา อาวุธที่จุดที่เธอ นัดนัดนัดไว้อ่ะ
Use the escape route Eva set up for you.
บอกอ่านี่ก็ บอกทางให้เราวิ่งให้เราหนีก็คือนะ
Go down into the sewers through the manhole in the northwest section of Groznygrad.
ฮะต้องมาตรงนี้แล้วก็ลง ท่อตรงนี้ เป็นทางออก
Start out by exiting the holding cells and heading northwest.
ออกไปทางทางตะวันทางเหนือตอนเหนือตะวันออกตะวันตกฮะโอเคฮะตานี้ก็หลับไปแล้วก็เก็บของแล้วกัน นะวิธีออกเยอะแยะครับท่านผู้ชม เก็บระเบิดควันนะเพราะระเบิดควันมันต้องใช้โอเคฮะเราทำเขาสลบไปแล้ว ปล่อยเขากลับไปหาลูกหาเมียแล้วก็หาของ นี่คาเมล่ากล้องนะ ผู้ชมมาเห็นอันนี้ไหม หนังสือนะ หนังสือ Metal Gear แม่งโคตรเท่อะ เปิดโอเคฮะเราออกไปเลยดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ นี่ฮะทางนี้ฮะโอเค โอเคเราก็ไปกัน ตัวนี้ผมกลัวผมจำทางออกผิดเดี๋ยวผมจะพยายามวิ่งแล้วกัน <laughs> มัวแม่งวิ่งมัววิ่งซั่วไปหมด คานไปเดี๋ยวฮะเดี๋ยวมีคนเห็น ตรงนั้นมียามอยู่คนหนึ่งอะเราค่อยๆคลานไป พี่ที่ออกทางนี้ฮะผมจำได้ว่าผมไปทางนี้ฮะตอนที่เล่นสมัยก่อนนู่นผมเล่นไม่ได้เล่นนานแล้วผมก็ไปทางนี้แหละ มีใครเห็นเราไหมไม่มีฮะเราก็ไปกันต่อ เหมือนเดิมฮะเราเน้นคลานไว้คลานเท่านั้นที่อยู่ที่ครองโลก เราจะไม่โดนมันเห็นอะไรมากแล้วก็คลานออกนี่ครับทางออกทางนี้ก็ได้นี่ทางนี้ก็ได้ไปทางอะไรนะทางตะวันออก เฮ้ยทางทางเหนือตะวันตกใช่ไหมตะวันตกเฉียงเหนือเออ north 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 west ทีนี้เรามา north east แล้วเดี๋ยวเราจะไป north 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 west กันตอนนี้เราก็ไปไปซ้ายแหลกกันตอนนี้ มียามอยู่นี่คนหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องสนใจฮะเราวิ่ง เดี๋ยวเราจะใช้ระเบิดควันนะเราต้องใช้ระเบิดควันหน่อยนึงผมจะวิ่ง ออกทางนี้เปล่าวะหรือออกทางไหนวะ ผมจำทางไม่ได้เดี๋ยวสักครู่ ออกทางนี้มั้งจำไม่ผิด เออเนี่ยเอ้านี่ South West <laughs> ผมจำเดี๋ยวผมจำทางไม่ค่อยได้เดี๋ยวสักครู่ คำทางก่อนลืมหมดแล้วไม่เล่นนาน นั่นคนเปล่าวะ มุมกล้องอย่าซูมใกล้นักมองไม่เห็น เออมันจะไม่ใช่ทางนี้แฮะ จำผิดเปล่าวะ น่าจะไปซ้ายเรื่อยๆนะนี่มันทางใต้นี่หว่า ผมต้องขึ้นเหนือ เฮ้ยออกไปดิ อืม เราก็มามามั่วมาซั่วหมดตอนนี้ ผมจำทำไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชมขออภัยจริงๆผมก็วิ่งลืมๆบ้างลงลืมไปละ วิ่งดีกว่า มีคนเห็นด้วยเออต้องทางนี้ใช่นี่นี่ทางนี้ เออนี่ North West ว่าอยู่แม่งจำผิดทางเออประตูผิดแม่งเข้าผิดประตูไม่ได้เรื่องเลยเรา ตรงนี้จะมีใช้ไฟเพราะงั้นเราจะปาระเบิดควันไปก่อน เอา ปาไปนู่น วางไป จะไม่มีใครเห็นนะท่านผู้ชม หมานี่ว่ะ ผมนึกว่าใครโอเคนะเราข้ามไปละ เดี๋ยวไม่ต้องใช้แล้วระเบิดควันคือตรงนี้มันจะมีสปอตไลท์คอยส่องว่าเราปาระเบิดควันเพื่อให้สปอตไลท์มันส่องไม่โดนเรา โอเคตอนนี้เราก็ผ่านไปได้อย่างสวยงาม ท้องว่างเล็กน้อยขอกินซะหน่อยแล้วกันท้องว่างครับท้องว่าง งูก็ได้แดกแม่งเลยรำคาญ อ่ะแดกค้างคาวไปด้วยหมดเลยอ่ะกินให้หมด โอ้แม่งนิดเดียว <laughs> ไอสัตว์โคตรน้อยเลย โอเคเราไปกันเถอะปึ๊บ แม่งกินค้างคาวได้นิดเดียว แม่งไม่พอยาไส้ โอเคเรารีบๆไปดีกว่าเดี๋ยวแม่งตายอีก โถแกะ โถมาทำไมครับ
Snake,
อ๋อรีวา นี่เอง
you're already in the sewers?
สเนกเธออยู่ใน
Eva, yeah, I just got down here.
ท่อน้ำใช่ไหมใช่มาแล้ว
Mm.
I'm coming to meet you now.
จะไปหา เดี๋ยวนี้แป๊บนึง
The door at the north end is open, right?
ประตูทางเหนือเปิดใช่ไหมเออสเน
Snake?
ก
Let me guess. There's a problem.
เดาขอให้ขอเดานะมีปัญหาใช่ไหม ใช่
What is it this time?
อะไรอีกล่ะ
The Colonel found out you escaped.
โคโลเนลรู้แล้วว่าเธอหนี
Did, huh? I figured as much.
รู้ได้ไงเนี่ย
Yeah, and now all of Grozny Grad is on red alert.
งั้นตอน นี้ กอซี่แกนิตเลย
Just my luck.
เลยมียามา เยอะ
But once I'm out of the fortress.
เละเลิศแล้ว
You can't get out.
เธอออกไปไม่ได้
Can't?
ไม่ได้เห รอ
When the fortress went on red alert, they sealed off the sewers.
วันนี้จะเข้ามาตรวจที่ใต้
Got to be kidding me.
น้ำที่ที่ท่อน้ำ
I'm serious. And that means the escape route I laid out is...
พูดจริงอะ
Is sealed off, too.
ดูเหมือนว่าทางออกจะถูกปิดหมดแล้ว
Right. And they just sent a unit out looking for you.
Down here?
Uh-huh. They'll be there any minute now. You've got to get out quick.
ต้องรีบออกมา
Isn't the exit sealed off?
You should be able to get out by heading straight north. Book it, Snake. If they find you, you're dead.
ถ้าหากพวกมันเห็นแล้วก็เธอตายแน่โอเคฮะตอนนี้เราก็ลำบากอีกแล้ว แต่เราจะไม่สนเพราะเราจะไปอย่างเร็วฮะ เฮ้ยเดี๋ยวของเก็บครับยาเพิ่มเลือดครับท่านผู้ชม ก็คือจะมียาลงมาตรวจเพราะเราเราต้องรีบไปหน่อยฮะตอนนี้ ปึ๊บ เฮ้ยเดชั่นเอามา ไว้กินเวลาหิวครับ มันอยู่ท้อง โอเคฮะเราก็ค่อยๆคลานหนีไปเรื่อยๆ โอ้มืดมืดตื้อๆเลย เออมันไม่มันค้างไปไม่ได้นี่วะ แล้วกูจะค้างทำไมเนี่ย เอาตัน เอาตัน ต้องทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ อ่ะ เออเอา <laughs> ผมจำทางผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะผมลืมแล้วทางหลงหลงหมดละหลงทิศหลงทาง เออออกทางนู้นขึ้นไปนู่น ขอไปนะลืมทางจริง ไม่เล่นนานเสียนานจริง ผมไม่เล่นเกมนี้มากี่ปีแล้วผมลืมลืมหมดละทางเทิงผมจำไม่ได้หมดละ เฮ้ยหนูเจอรี่ เราขอกินนายเถอะเจอรี่เราขอร้องเราหิวเหลือเกิน ไม่ได้ทำกับเราอย่างนี้เจอรี่ ขอร้องละเจอรี่ดีมาก กินแม่งเลยฮะ ก็คือถ้าใช้ส้อมแทงมันจะกินเลยนะ มีหมาด้วย ระวังหมากัดครับ เรามีนี่ซิกก้าสเปรย์อยู่ครับไม่เป็นไร ได้ตอนไหนวะผมจำไม่ได้ผมได้มาตอนไหนวะ เมื่อกี้เหรอ เฮ้ยมาม่าลงไปเอาฮะว่ายลงไปเอาฮะ เก็บครับ ของดีพิมพ์นิยม กระสุนอ่า ฮึบฮึบ มึงอย่าเข้ามาหมาแม่งกูเป่ามึงหลับแน่ ไม่หลับเว้ย หลับไปไหมเออ เดี๋ยวก็จับแดกแม่งเลยหมาเนี่ย ทำหน้าคือการฆ่าหมามันมันมันไม่เกี่ยวกับไอ้ผลนั้นอยู่นะฮะ เอ้าถูกทางไหมวะเนี่ย อ้าวผิดทางครับท่านผู้ชม เฮ้ยหมาน้อยดูนี่นะปูด ไม่หลับเว้ยช่างมัน <laughs> จะปล่อยให้หลับไม่หลับอีก นู่นต้องขึ้นทางนู้นเออ เฮ้ยลุกสิอืม ก็คือการฆ่าหมาฆ่าสัตว์มัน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 ไม่เกี่ยวกับผลคะแนนที่ว่าเราฆ่าคนไม่ฆ่าคนนะก็สามารถฆ่าได้ถ้าอยากฆ่า แต่พอดีว่าผมจะพยายามไม่ฆ่าแต่ก็จนเสือกฆ่าไปแล้วแล้วเมื่อกี้รู้สึกไอ้ part เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะเผลอฆ่าไปแล้วแต่ก็ช่างมันแล้วกัน ฮึบฮึบไปแล้วครับ โอเคเราผ่านแล้ววิ่งดีกว่าวิ่ง วิ่งแล้วครับวิ่งทางออกทางนู้นครับ ต้องไปสู่แสงสว่างไปแล้วครับโอเคเราหนีได้แล้ว เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งครับหมาไล่เอวนี้ตามมา เฮ้ยอย่าอย่าตามมา วิ่งวิ่งวิ่ง ทางออกโอ้สว่างโอ้ เกือบล่วง สูงมาก สูงจังเบย อีเฮ้ย น่ะโดนจับแล้วมึงโดนจับแล้วมึง หมากัดแม่งเลย เฮ้ยอย่า เฮ้ย เขามาอีกแล้ว <laughs> โอสล็อตมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเหรอ
I've been waiting for this.
รอมันนานแล้วโว้ย
Nobody interfere.
ห้ามใครยุ่ง เอาหัวหน้าแม่งสั่งง่ายเหลือเกิน เอาละ นี่กระสุนนัดนี้ นัดนี้ที่รอคอย ใส่ ชึบ
This is where it ends.
นี่แหละจะจบ ยิงแม่ง เฮ้ย แชะอ่าไม่โดน มันใส่ไปนัดเดียวนะผู้ชมมันใส่ไปนัดเดียวมันมันยิงเรา งั้นกูโดดเฮ้ยอย่าโดดยังไม่ได้ยิงสเน็ก ยิง กูไปแล้วโว้ย ตบ โถ่เอ้ย เฮ้ยยังไม่ตายหรอกหรอก ผมเป็นลูกน้องผมจะแบบประมาณว่าไอ้หัวหน้าแม่งก็โง่เนาะใส่ไปนัดเดียวไม่ต้องใส่หลายๆนัดจะจบ เฮ้ยนัดต่อไปแม่เสียดายเกือบแล้ว หัวหน้าครับหัวหน้าใส่ไปหลายๆนัดก็ยิงมันตายครับหัวหน้า
Don't die on me yet.
อย่าเพิ่งตายก่อนล่ะอืมยังเป็นห่วงครับสอดยังเป็นห่วงสเน็กอยู่ อยากอยากบู๊อยากบู๊อยากโดนสเน็ก บุ้ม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  บุ้ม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 เอือ ไฟไหม้ป่า โอ้โอ้โอ้เฮือ เฮือ โอ้ไฟไหม้ในน้ำ อืม อ้าวฝนตกอีกต่างหากมันจะตกมันจะร้อนเอาไงกันแน่ อ้าวไฟดับเย่ สบายกูละกูเดินต่อ เฮ้ย ขึ้นมาจากน้ำ เฮ้ย
Are you one of the Cobras?
นายเป็นหนึ่งในคอบบ้าใช่ไหม
Sad.
เศร้า
So sad.
น่าเศร้า
A host of sorrows.
วิญญาณทั้งหลาย เฮ้ย
And you are one of them.
เธอเป็นหนึ่งนั้นด้วย ฮะ
I am the sorrow.
ฉันคือ The Sorrow โวโวโว
Like you, I too am filled with sadness.
เหมือนเธอและฉัน เราเต็มไปด้วยความเศร้า
This world is one of sadness.
โลกหนึ่งในความเศร้า
Battle brings death.
การต่อสู้ทำให้มีความตาย
Death brings sorrow.
ความตายทำให้มีวิญญาณ
The living
ผู้มีชีวิต
may not hear them.
ไม่อาจได้ยินมันได้
Their voices
เสียงของพวกมัน
may fall upon deaf ears,
อาจจะเป็นใบ้
but make no mistake,
ผมก็แปลถูกแปลผิดไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าตรงนี้ก็คือเป็นบอสที่ชื่อว่า
the dead
The Sorrow นะ
are not silent.
The Sorrow ตายไปแล้ว The Sorrow แกตายไปแล้วฮะ
Now do you know the sorrow of those whose lives were ended?
ตอนนี้ฮอนก็ แน่นอนว่าเป็นวิญญาณหลอกหลอน เพลง ตัวนี้ stage นี้จะเป็นเป็น the เป็นเป็นห้วงห้วงวิญญาณ <laughs> ตบไมค์ตัวเองออกไปฮะก็เป็นช่วงห้วงวิญญาณของ The Sorrow ตัวนี้เราจะรู้นะว่าเราฆ่าใครไปบ้าง ถ้าใครฆ่าศัตรูไปเยอะเนี่ยตรงเนี้ยศัตรูแม่งเดินไอ้พวกศพที่เราฆ่าไปแม่งโคตรเยอะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะฮะก็คือเราว่ายน้ำไม่ได้เนี่ยเรากินปลาไปตัวสองตัวใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราไม่ได้ฆ่าใครก็จะไม่จะจะมีแต่พวกบอสบอสที่เราเคยฆ่าไปที่เดินมาแต่คือเขาไม่นับว่านะว่าไม่นับว่าเราฆ่าเหมือนกับมันฆ่าตัวเองอะไรเงี้ย เนี่ย The Boss เนี่ย The Pain ใช่ไหมเนี่ย The Pain เนี่ย เห็นไหม อย่าให้มันแตะตัวฮะมันมันแตะแล้วมันจะดูดนะเราเรา เราเดินจากไปดีกว่า อย่ายุ่งกับกูไม่ยุ่ง ไม่รู้ครับขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสเข้ามามาชมตรงนี้ฮะว่าเป็นผีเพศอะไรฮะก็ เรื่องนี้ริวริวริวจะไม่ยุ่ง เพราะมันอยู่ไม่ได้ ต้องทำเสียงให้เหมือนนะ มันอยู่ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเฟียเดี๋ยวเฟียผมฆ่าไปเอออย่าจับ คือจริงๆตอนนี้ตอนนี้เราเราเราแกล้งตายเราแกล้งตายไปเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าเราจะเราจะไม่เราจะไม่ได้ชุดเดอะของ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  The Sorrow มัน ซึ่งถ้าอยากได้ชุดของ The Sorrow เนี่ยเราเราเราต้องเดินตั้งแต่ต้นจนจบถึงจะได้ชุดมาใช้ อ่าฮะ The Sorrow ว่าผมไม่ได้ฆ่าใครนะมีแต่ปลาอันนี้คงไม่เกี่ยวหรอกมั้งทำให้หลอนไปงั้นแหละ ผมไม่ได้ฆ่าใครนะผมจำได้หรือฆ่าไปคนหนึ่งทำจมน้ำอ่ะ part ไหนอ่ะไม่รู้จะเดินมาหรือเปล่า อ่าดีเอ็นดีเอ็นตีนเสียงนะท่านผู้ชม ศพเนี่ยลอยอยู่นี่ไงศพดีเอ็นลอยมาละ มากันนกเลยทีเดียว เออ มาซิเฟย เวนสโลจะไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีอะไรครับเพราะเราไม่สามารถทำอะไรมันได้ อ่าอันนี้ไอเดอะฟิลลี่ อย่ามาจับ อย่า อย่ายุ่งไป อย่าเรื่องนี้สเน็กจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งหลบครับหลบอันนี้หลบหลบเดี๋ยวเราโดนแล้วเจ็บตัว เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งเพราะมันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ครับตอนนี้เราต้องรีบหนีจากที่นี่ครับเราต้องเดินไปเรื่อยๆ เพราะมันอยู่ไม่ได้ ขืนอยู่ก็สนุกสนานเลยครับ เออนี่ไงทหารหรือเปล่า นี่เราฆ่าไปหรือเปล่า ไม่ใช่อ้า ตาย จบเกมครับท่านผู้ชมไปจบจบปิดคลิป <laughs> ไม่ใช่คือตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่าจะกด continue ไปซึ่งผิดพลาดนะครับวิธีแก้วิธีชนะบอสตัวนี้อย่างเดียวคือปุ๊บ แดกแม่ง เนี่ยจบชนะแล้วแค่นี้แหละครับ The The Feel The Sorrow จบแค่นี้แหละ จัดการได้แล้ว <laughs> งงไหมฮะ
Boss,
ไม่ไม่น่าเชื่อ
you have to shoot me.
The Boss เธอต้องยิงฉัน
I can't.
ฉันทำไม่ได้
Shoot me.
ยิงฉัน
You want to finish your mission, don't you?
เธอต้อง ทำภารกิจให้สำเร็จใช่ไหม
Then
งั้น
you'll have to shoot me.
เธอต้องยิงฉัน ไม่
The spirit of the warrior
วิญญาณแห่งนักรบ
will always be with you.
จะอยู่กับเธอตลอดไป
Don't be sad.
อย่าเศร้าไปเลยเลยเลย
We'll meet again someday.
เราต้องเจอกันสักวัน เอื้อ โอ้ยังไม่ตาย เฮ้ยอยู่ในน้ำกูลืมจม เบือบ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 เอื้อ เกือบแย่ เอ้ย ว่ายว่ายว่ายไปแล้วว่ายเอื้อ เหนื่อยเกือบแย่ เอื้อ เอื้อ อ้วกอ้วกเลยทีเดียว เฮ้อ โอ้ถึงป่าแล้ว เดี๋ยวผมเล่นไปถึงตรงเจออีวาผมหมดตัดคลิปแล้ว <laughs> เอื้อเออ ดูรอบๆครับ ไม่น่ามีใคร เอ๊ะเอ๊ะมันยังลอย มันยังตามเราลองกูอีกเหรอ ไม่รู้เว้ยเรื่องนี้ริวริวจะไม่ยุ่ง เพราะมันอยู่ไม่ได้ เออ พี่ป๋อง พี่ป๋องช่วยด้วยโทรหาพี่ป๋องก่อนไม่ใช่ ตูดอืม สเน็ กเป็นไรบ้าง
Snake, you all right? That was a close call.
นั่นเกือบไปแล้วนะ เนี่ย
The hell happened to me?
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
You were halfway drowned at the bottom of the river.
จะจมลงไปในน้ำ อืม
Almost crossed over to the other side.
ในแม่น้ำ
Other side.
แทบแย่ ฉันเห็นอีกฝั่ง
So that really was.
หนึ่ง มัน ช่าง
Something on your mind, Snake?
เป็นไรสเน็ก
Major, was there a man in the Cobra unit called the Sorrow?
เมเจอร์เกิดอะไรขึ้นกับคนที่อยู่ในกลุ่มคอบบ้าที่ ชื่อว่าเดอะซอโล
Yes, I've heard of him. He was an uncanny soldier who fought alongside the boss.
ได้ยิน ของเขาได้ยินชื่อของเขาเหมือนกัน เขาเป็นทหารกลุ่มของ
What kind of man was he?
The Boss นะ
Sorrow was a man with,
ซอโล เป็น
well, special powers.
คนที่มีเอ่อ พลังพิเศษ
He had E S P, which was the subject of extensive research in the Soviet Union.
พลังเอสเอสเปอร์ เป็นพลังวิญญาณนะท่านผู้ชม
He was especially gifted as a medium.
นี่ก็เล่า เกี่ยวกับตัวของ The Sorrow หน่อยหนึ่งก็คือเป็น
A medium?
พลังพิเศษ
Someone who can communicate with the spirit world and evoke the spirits of the dead.
เขาว่ากันว่าเขา สามารถคุยกับโลก วิญญาณได้มา
In other words, he could talk to ghosts.
เอาง่ายคือพูดกับผีแหละ
They say he could find out what was going on in a battle by talking to dead soldiers.
เขาคือเรียวจิตสัมผัสนั่นเอง ซอโลจิตสัมผัส
What about him and the boss?
ซอโลจิตงุ้นเงี้ยว
What was the story between them?
I don't know the details.
แล้วก็อันนี้ก็คืออ่ะ
Why don't we ask Sigit?
มาถามซิกิตละกันนะ
Yo,
ผมไม่ค่อยได้คุยกับซิกิตเลยไม่ค่อย
I finished checking up on this Sorrow guy a while ago.
โทรคุยไม่เป็นไร ก็คนนี้ก็คือเป็น
Thought you guys already knew, though.
แนวแบบว่า พวกแบบอะไรนะ
Knew what?
That he's dead.
อาวุธยุทธคุย เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นะก็มาคุยเรื่องของ
He's been dead for two years now.
The Boss กับ The Sorrow
Died two years ago?
At Celaeno Yard.
อันนี้ก็อ่ะผม ก็ย่อสั้นๆ
You know, those cliffs you were at.
ให้ฟังแล้วกันก็คือ The Boss กับ The Sorrow เมื่อสองปี
Boss is the one who did him in.
ก่อนอ่ะเคยต้องสู้กันเพราะว่ามันเป็นหน้าที่
Boss.
Yep.
มันเป็นภารกิจของของ แต่ละฝ่าย
Two years ago, the boss was sent by the C I A on a secret mission to Celaeno Yard.
ไงต้องสู้กัน อ่าถูกส่งโดย ซี ไอ เอไปไปทำภารกิจ ลับ
That's when she met the Sorrow,
ส่วน โซเวียตใช่ไหม
who'd gone back to the Soviet Union after the Cobras broke up at the end of the war.
Soviet Union ก็ ส่ง The Sorrow ไปทำงานเหมือนกัน
Except this time they were enemies.
ปรากฏ ว่าทั้งสองคนเป็นศัตรู กันต้องอยู่คนละฝั่งกันนะ
And then what?
The boss killed the Sorrow herself
ก็คือเป็นต้องสู้ กัน ซอโลก็เลยยอมยอมให้
and accomplished her mission.
The Boss ฆ่าตาย
At least, that's what the records say.
เพื่อให้ The Boss ทำภารกิจสำเร็จอะไรเงี้ย
So, he was never there in the first place.
จริงแล้วสองคนนี้เป็นเป็นแฟนกันนะสอง The Boss กับ The Sorrow นี่นี่เป็นแฟนกันเขา
He just couldn't let go of the boss.
You okay, Snake?
รักกัน
Yeah, I'm fine. It looks like it's not time for me to die yet.
ใช่ ดูเหมือนยังไม่ใช่เวลาที่ ฉันต้องตายตอน
I sure hope not.
นี้
Otherwise, the whole mission is shot. We're counting on you, pal.
ฝากไว้ด้วยนะอืมโอเค
Roger that.
รับทราบ ตูดกลับมา
Eva?
อีวา
Snake, you didn't call.
สเน็ก
I was worried.
ไม่โทร หาเลยเป็นห่วงนะ เนี่ยอืม
Are you all right?
Yeah, I took a pretty freaky detour.
ใช่
What are you talking about?
พูดเรื่องอะไรไม่มีอะไรลืมซะ
Nothing. Forget it. Let's just say I'm back.
Good. But how did you escape from the sewers?
ออกมาจาก
Jumped into the river.
ออกออกมาจาก
From all the way up there?
ท่อน้ำได้ยังไงโดดน้ำ
<sighs> You're out of control.
Yeah, I got carried away by the current and almost drowned.
ใช่ เกือบจมน้ำตายเนี่ยอืม
Great. That's perfect.
What do you mean that's perfect?
หมายความว่าไง perfect
I mean, if you ended up in the river, then I know a good spot nearby. Let's meet up there.
เดี๋ยวเจอกันที่ นั่น
Where is it?
อยู่ที่ไหน
Keep going upstream until you get to a waterfall.
เดินขึ้น ไปเรื่อยๆจะเจอน้ำตก
A waterfall, huh?
น้ำตกเหรอ
Right.
ใช่
Behind that waterfall, there's a cave.
ตรงน้ำตกนั่นแหละเราเจอกันที่ นั่น
We'll meet in there.
The cave behind the waterfall upstream.
อ่า ถ้ำถ้ำหลัง
Got it.
See you there.
หลังน้ำตกเจอกันที่นั่นไป เนี่ยแล้วก็ไปหาอีวาให้ได้ ไปกันเลย ทีนี้ก็มีอาหารเยอะแยะเราจะเก็บกินก็ได้แต่ว่าเราเสียเวลาเรารีบไปดีกว่า ไม่ใช่ทางนี้นี่ว่ากล้องนี้ก็ใช้ถ่ายรูปด้วยนะฮะถ่ายเล่นถ่ายแล้วจะเก็บไว้ใน save memory card ของ PS2 ก็ถ้าอยาก อะไรฮ่าๆ save ถ่ายเก็บไว้ให้ดูโอ๊ยเอาจมน้ำ วายครับ บุ้ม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  เอ้าขึ้นทางไหนวะ ลงทางอีกแล้วท่านผู้ชมผมลงทางอีกแล้วอ๋อทางนี้ต่างหาก แม่งนี้หลงทางบ่อยเหลือเกิน อีตอน cast นั้นชอบหลงทางอีตอนเล่นจริงก็ไม่เคยจำอันไม่เคยผิดทางสักทีอะวิ่งถูกตลอดอะ ปึ๊บ นี่ทางนี้เฮ้ยงู จับแดกแม่ง แดกแม่งแล้วไม่ต้องเสียเวลา งูยักษ์ด้วยครับอนาคอนดา ป่าไม้แถวนี้มีอาหารเยอะแยะครับเราไม่ต้องกลัว อ่าทีนี้เราก็ไปทางนี้อ่า เฮ้ยเอ้าล่วงอุ้ย ปัดซบที่สุดเลยอ่ะ วิ่งขึ้นใหม่ครับท่านผู้ชมขออภัยจริง วิ่งไม่ระวังเลยกู กูพลาดอย่างแรงเลยเนี่ย เร็ววิ่งม้วนหน้าหนึ่งรอบอืมนั่นแหละ แล้วขึ้นขอนไม้ ฮึบ ไม่ค่อยเดินเขาระวังตก ไม่อยากเดินเร็วมากเดี๋ยวแม่งล่วงค่อยๆไปอืม แม่งเสียเวลาอีก ฮึบ เออจากพิงกำแพงดิ พิงกำแพงมันพิงเร็วเหลือเกิน วิ่งชนนิดเดียวพิงแล้ว เนี่ยเราก็ขึ้นมาทางนี้แล้วก็อ้อมมาทางนี้ เราก็จะไม่เจออะไร ขึ้นนี้ฮะเราต้องอ๋อใช่ป่าวะ เออ เออนี่นะเออนี่นะเนี่ยขึ้นขอนไม้ปึ๊บ แล้วก็วิ่งข้ามไปเออ จึ๊บมานี่ มาบอกน้ำตกนะน้ำตกนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมน้ำตกนั่นแหละครับเราต้องไปนั่นแหละ ซึ่งเราก็จะต้องอ้อมทางนี้ แม่งจำทางไม่ได้เฮ้ยงู เก็บกินแม่งเลย เยี่ยม หลังน้ำตกนะเราต้องอ้อมไปเออติดเอ้ยไม่ใช่ทางนี้เอ้ยทางนี้เออทางนี้เออนั่นแหละ เออติดเอ้ยจึ๊บ โอเคแล้วก็โอเคเจออันเจออีวาแล้วเย้ Behind the waterfall ครับโอเค ชึบชึบ ซ้ายไม่มีขวาไม่เจอไป
Huh.
เฮ้ย โอ้ มี มาม่าเอ้ยผมกดผมผมกดอันนั้นไม่ทันผมกด อาร์ หนึ่ง ไม่ทันผมกำลังเกาแขนอยู่ <laughs> ไม่ใช่เกาไข่นะเกาแขน อืมยังอุ่นอยู่ เฮ้ยโอ้เฮ้ย ลงน้ำไปเลยเดียว อู้ยึดยึดยึด มาเจมาอีกแล้ว
Nice to meet you, Snake.
ยินดีที่พบสเน็ก
I'm Tatiana.
ฉันทาเจน่า อืมลงจากรถมา ดูใครๆเขาก็รู้ว่าเจอีวาเลยโถ่เอ้ย
Here's your equipment.
อันนี้อาวุธของเธออืม
Eva, you could use a towel.
อีวา ชุดไปไหนอ่ะ
So could you.
โอเคฮะก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าจบ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวจะลืมชอบกดไลค์กด subscribe กันมาก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าโอเคเล่นเกมกันต่อดีวะ <laughs> โอเคเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ